บึงพลานชัยจังหวัดร้อยเอ็ดครับผมใหญ่สุดลูกหูลูกตาเลยนะครับใส่เลือดลงไปเลยทุกคนลูกละ20 โล30 โล นี่ อร่อยพ่อเต้นดุ๊บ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 เฮ้ยเสียงอะไร มันแปลกๆเหมือนเสียงคนมาร้องไห้นะครับประมาณ4 นิ้วนี่เองหายใจไม่ถึงอย่าดูนะโอ้โหสูงมากอยากคีบอะไรเราก็คีบเลยไงซื้อเอาง่ายสุดนัวอร่อยมากเยี่ยม หมีอ้วนพากิน สวัสดีครับพี่หมีจากช่องหมีอ้วนพากินวันนี้เราพามาที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ วันนี้เป็นมาที่บ้านย่าบ้านยายนะครับมาเที่ยวสวนนะครับแล้วก็มาเยี่ยมบ้านด้วยนะครับผมเนาะวันนี้เบนจะพามาดูฟักทองนะครับผมที่อำเภอธวัชบุรีนะครับจังหวัดร้อยเอ็ดว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับผลผลิตใหญ่แค่ไหนเป็นของอาเบสเองนะครับเดี๋ยวพาทุกคนไปชมกันเลยครับว่าแปลงนะครับด้านหลังนี้นะครับใหญ่สุดลูกหูลูกตาเลยนะครับไปชมกันเลยครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าแปลงข้างหลังนี้นะครับใหญ่มากๆนะครับต้องบอกเลยว่าฟักทองที่นี่นะครับเป็นฟักทองที่ลูกใหญ่ๆเลยนะครับลูกละ20 โล30 โลเมื่อกี้เราดูกูดเบอร์รี่กันนะครับแต่มันเป็นพันธุ์เล็กพันธุ์แบบไม่ใช่พันธุ์แบบลูกใหญ่ๆนะกูดเบอร์รี่ที่เราเห็นที่เหนือมันจะเป็นลูกกลมๆใหญ่ๆปอกเปลือกออกมาลูกข้างในจะเป็นสีเหลืองแต่นี้ยังไม่สุกนะครับยังเป็นสีเขียวอยู่เนาะโอ้มาได้เจอกูดเบอร์รี่ด้วยด้านหลังนี้เลี้ยงกุ้งเขาเลี้ยงกุ้งนะครับเป็นกุ้งแม่น้ำพันธุ์กุ้งแม่น้ำตัวใหญ่ๆนะเลี้ยงในบ่อนี้เลยโอ้โหบรรยากาศโคตรดีอ่ะทุกคนดูดิ วู้ ลมเย็นสบายมากครับตอนนี้อากาศโคตรดีเย็น ฟิน อ่ะหลังจากที่เราดูฟักทองนะครับลูกใหญ่มากนะเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันต่อเลยนะครับที่บ้านย่านะครับวันนี้จะมีเมนูอะไรพ่อลาบเหรอ จุเนื้อวัวสดนะครับกับลาบดิบ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าน่ากินแค่ไหนแล้วมันสดเนื้อเต้นแค่ไหน ไปดูกันเลยครับไปเลย โอ้นี่เนื้อจานใหญ่มากเลยครับอันนี้เป็นผ้าขี้ริ้วใช่ไหมแมนว่าเอิง
บ่
อันนี้ผ้าขี้ริ้วอันนี้ผ้าขี้ริ้วอัน
อันนี้ตับ
นี้ตับโอ้โหสดๆจุเนื้อแบบสดๆแดงๆใหม่ๆเลยเนื้อยังเต้นดุบดับดุบดับอยู่เลยนะครับอ่ะแล้วก็น้ำจิ้มอันนี้บอกเลยว่าโอ้โหดูเพื่อนๆเข้มข้นมากเลยครับ นี่ มาทุกคนเรามาลุยกันโอ้โหเนื้อสดๆเลยนะครับน้ำจิ้มอย่างนี้นะครับแล้วก็จิ้มเข้าไปอย่างนี้ครับ นี่ น้ำจิ้มอร่อยมาก น้ำจิ้มเด็ดมากครับอันนี้ ขมมากอร่อย นัวอร่อยมากเมนูถัดไปเราไปดูเมนูลาบกันครับลาบดิบแล้วเขาคนเนื้อสดๆนะครับนะหั่นไว้แล้วเรียบร้อยนะครับเราไปดูเมนูลาบกันนะว่าใส่ข้าวคั่วหอมๆพริกหอมๆเนี่ยมันเป็นยังไงไปดูกันเลยครับพริกข้าวคั่วหอมๆคั่วใหม่ๆนะครับผงชูรสน้ำปลาอันนี้เราจะใส่เพี้ยกันนะครับ นี่ครับหลังจากที่เราใส่เพี้ยลงไปแล้วนะครับมีพริกข้าวคั่วรสดีนะครับแล้วก็เพี้ยสดๆนะครับนี่เดี๋ยวรออาหารคนแล้วเราไปชิมกันว่าอร่อยแค่ไหนใส่ผักหอมๆผักใหม่ๆเลยครับนี่ทำไมดูเข้ากันเลย โอ้ใส่เลือดลงไปเลยทุกคน หอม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 ตอนนี้หอมมาก โอ้ใส่ผักแล้วก็
ต้มให้เข้ากันแต่ว่า
หลังจากที่เราปรุงเครื่องขยำให้เข้ากันใส่ดีใส่เลือดแล้วก็ขยำแล้วก็ใส่กับผักนะครับบอกเลยว่าน่ากินมากนะครับแล้วก็เข้าเนื้อเข้าเครื่องกันมากๆเลยครับตอนนี้นะถ้าใครชอบนะครับคลิปแบบนี้นะเบสจะลงให้ดูบ่อยๆนะเพราะว่าน่ากินมากๆนะวันนี้มาถึงถิ่นเลยมาที่ร้อยเอ็ดนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูกันขั้นตอนเสร็จเลยครับว่าน่ากินแค่ไหนครับผม นี่ อร่อยอร่อยพ่อเนื้อดิบเนื้อดิบอย่างนี้เลย ลาบเหนียว อร่อย ดูพ่อชิมพ่อจะชิมให้ดูทุกคน นี่ เนื้อดิบ ใส่เงี้ย
มืออาชีพ จิ้มน้ำจิ้มเยอะๆ
เอาใส่ข้าวเหนียวใส่น้ำจิ้มแน่นๆซูชิ
ซูชิ
โอ้โห ซูชิอีสาน
สุดยอด
อร่อยพ่อ มาเมนูลวกของเรานะครับมาจิ้มอย่างนี้เลยคำใหญ่ๆกับน้ำจิ้มขมครับ อร่อย แกงมะพร้าว เนื้อติดมันอร่อยมาก จะบอกว่าเนื้อมันสดเด้งดึงมันไม่มีกลิ่นสาบไม่มีกลิ่นคาวอะไรเลยมันหอมนะครับเนื้อข้าใหม่ๆยังแบบเต้นดุบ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 เลยนะครับแล้วตอนเมื่อกี้ที่เราไปดูการคนลาบกันเห็นไหมเขาใส่เลือดสดๆเลยนะครับแล้วก็ใส่เพี้ยอ่อนมันจะขมนัวแล้วก็เหนียวนะครับ เนื้อติดมันอร่อยมาก
เวียดบน เมื่อนั้นก็ไปยิ่งนก
อร่อย
ไปหลายแล้ว
ถูกใจเยี่ยม
ซึ่งเล่าคนกินข้าว นี่เจ้านางใส่
หมีอ้วนพากิน หลังจากที่เรากินลาบเมื่อคืนนะครับแล้วก็กลับมานอนที่บ้านนะแล้วก็ต้องบอกเลยว่าเมื่อคืนนี้เนื้ออร่อยมากๆนะครับยิ่งจะเอาไปลวกนะแล้วมาจิ้มน้ำจิ้มแจ่วนะที่เราใส่เพี้ยลงไปด้วยนะครับมีความเหนียวความข้นเมื่อคืนต้องบอกเลยว่าอร่อยมากๆนะครับเช้านี้ยังท้องอืดๆอยู่เลยเพราะว่า <laughs> รู้สึกว่ากินเนื้อเยอะเกินไปนะครับ นะถ้าเห็นคลิปเมื่อคืนนะต้องบอกเลยว่าต้องอยากกินเหมือนเบสแน่ๆเลยนะครับเพราะว่าเนื้อเนี่ยสดมากๆนะเดี๋ยววันนี้จะพาไปดูสวนพริกนะครับว่าพริกมันดกแค่ไหนแล้วก็สวนใหญ่แค่ไหนนะครับเดี๋ยวไปดูกันได้เลยครับไป ใหญ่มากๆนะตรงนี้ก็มีทั้งปลูกใหม่แล้วก็อันเก่าด้วยนะครับนะอันนี้คือกำลังดกกำลังสวยเป็นทุ่งใหญ่เลยครับเดี๋ยวจะพาเดินชมนะว่าใหญ่แค่ไหนนะแล้วก็สวนใหญ่มากๆจริงๆเดินมาจากตรงนู้นก็เยอะเต็มมาตรงนี้ก็เต็มเลยครับใหญ่มากๆนะไปเดี๋ยวเราไปเดินดูกันครับว่าสวนพริกเนี่ยตรงเดินเข้าไปข้างในเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับแล้วก็ยาวแค่ไหนไปดูกันเลยโอ้โหด้านหลังนะครับคือสวนพริกขนาดใหญ่ ใหญ่เลยนะครับทั้งพริกกะเหรี่ยงแล้วก็พริกจินดาแดงนะครับอันนี้บอกเลยว่าปีนี้นะครับผลผลิตเนี่ยน่าจะแบบเยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าโอ้ดูสวนดีด้านหลังทุกคนเยอะมากๆนะครับแล้วก็เป็นสวนที่ใหญ่มากจริงๆนะอ่ะผลผลิตยังไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะครับในปีนี้เพราะว่าจริงๆแล้วถ้าต้นพริกเนี่ยเก็บผลผลิตได้เนี่ยต้องสูงประมาณช่วงเอวเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าตอนนี้ยังอยู่แค่ตรงหน้าแข้งเองนะครับยังไม่ได้สูงมากขนาดนั้นนะแล้วก็กำลังที่จะเริ่มออกดอกออกผลนะครับนะตอนนี้บอกเลยว่าวันนี้ลมแรงมากพาไปชมวิวแล้วกันครับดู วิวดีมากครับอากาศก็ดี ก่อนจะกลับนะครับมาแวะดูสวนมะเขือเทศเป็นมะเขือเทศสีดาที่เอาไว้ตำส้มตำนะครับถ้าสุกแล้วจะเป็นผลสีออกชมพูแดงๆนะครับนะตรงนี้นะครับแต่ยังไม่สุกดีเท่าไหร่นะแต่ว่ายังเป็นผลที่แบบกำลังจะโตนะครับนะถ้าจะโตจริงๆนะครับก็จะสูงประมาณช่วงต้นขาหรือช่วงเอวนะครับผมนะจะผลผลิตดกมากต้องเอาจ้างคนมาเก็บเลยนะครับนะอันนี้นะเบสเนี่ยปลูกไว้นะครับด้านหลังนี้เลยนะครับผลผลิตกำลังเป็นช่อเป็นพวงเลยนะครับนะใครที่ไม่เคยเห็นมะเขือเทศสีลานะครับที่ยังไม่สุกแล้วก็เป็นสวนแบบนี้นะครับด้านหลังนะครับบอกเลยว่าสวยมากๆนะครับนะใครที่ชอบนะครับแนวนี้นะครับหรือว่าพริกนะอันนี้เมื่อกี้เบสไปถ่ายให้ดูเนี่ยมันจะเป็นช่วงที่พริกที่เป็นสีเขียวๆอยู่นะครับคือเอาไว้กินกับ พวกแหนมนะครับหรือว่าไส้กรอกอีสานย่างนะครับที่เราเคยกินกันไงพริกสีเขียวๆยาวๆนะกัดไปเนี่ยมันจะออกรสไม่ค่อยเผ็ดนะครับแต่ออกจากออกหวานๆหอมๆนะครับนะต้องบอกเลยว่าสวนพริกใหญ่จริงๆนะครับสุดลูกหูลูกตาเลยทุกคนไปเดี๋ยวเรากลับบ้านไปทำกับข้าวกินกันไป สรุปแล้ว <laughs> ยังไม่ได้กลับก็คือยังนั่งอยู่ที่เดิมนะครับนั่งรอพ่อกับแม่เขาเดินชมสวนพริกของน้านะครับผมเนาะเมื่อกี้เบสนั่งอยู่ตรงนี้แหละแล้วมีน้องจากในหมู่บ้านนี่แหละเขามาขึ้นว่าวนะครับนะใครไม่เคยเห็นว่าวบ้างว่าวจุฬานะครับใครไม่เคยเห็นบ้างนะครับมาดูในคลิปนี้เบสถ่ายให้ดูนะครับเมื่อกี้เขารอจังหวะลมดีๆเนี่ยเขาเอาขึ้นเมื่อกี้นะครับเนาะต้องบอกเลยว่าจะมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับเรื่องว่าวให้ฟังนะครับผมนะเป็นเรื่องโจ๊กๆเรื่องขำๆนะครับนะในตอนสมัยเด็กเนี่ยเวลาเบสกลับมาที่ร้อยเอ็ดเนี่ยนะครับนะในช่วงฤดูหนาวนะครับช่วงนี้แหละครับมันมีอยู่วันหนึ่งนะครับที่เรียกว่าแบบเหมือนเสียงคนมาร้องไห้นะครับเหมือนเสียงคนมาร้องไห้
เสียงที่คุณผู้ชมกำลังจะได้ยินต่อไปนี้ เป็นเสียงปริศนาที่เคยบันทึกได้
เขาจะมีเสียงนะครับ ดื้อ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 ตอนนั้นเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยเสียงอะไร มันแปลกๆมันเป็น น่ากลัวตอนนั้นเป็น ผีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยไงก็เลยแบบเฮ้ยกลัวๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อาจมีพลังงานบางอย่างซ่อนอยู่ ก็เป็นได้
แต่พอตอนเช้ามาเนี่ย เราก็มาเห็นว่าอ๋อเราไปยืนอยู่ใกล้ๆตรงว่าวตรงที่เขาเอาขึ้นเราก็แหงนขึ้นไปดูท้องฟ้านะครับอ๋อเสียงมันมาจากว่าวเราเลยเขารู้แล้วว่าอ๋อว่าวมันมีเสียงนะครับมันจะเป็นเสียงดื้อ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  แบบนี้นะครับใครที่ไม่รู้จักว่าวหรือว่าไม่ได้มีใครเล่นว่าวก็จะไม่รู้ว่าเสียงนี้มันคือเสียงอะไรและอาจจะตกใจเหมือนที่เบสเจอครั้งแรกก็ได้เช่นกันนะครับผมดื้อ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 นี่ก็เป็นเรื่องเล่าโจ๊กๆขำๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องว่าวให้ฟังนะครับพอดีว่าน้องเขามาขึ้นว่าวก็เลย มันเป็นฟีลบรรยากาศเก่าๆอะไรเงี้ยไม่ได้เห็นใครเล่นว่าวเนี่ยมานานประมาณโอ้เป็น20 ปีได้แล้วล่ะครับนะโอ้วันนี้ลมแรงมาก โอ้ ลมแรงมากทุกคนถึงว่าเขามาเล่นว่าวกันนะครับกลับมาถึงบ้านแล้วนะครับเราทำเมนูอ่อมไก่บ้านใส่ผักเยอะๆนะครับเรามาดูกันได้เลยว่าน่ากินแค่ไหนไปดูที่หม้อกันเลย โอ้มาเรามาชิมอ่อมไก่บ้านจานยักษ์ เนื้อมันหอมนะทุกคน อ่อมไก่ ไก่ตัวเล็กพริกเดียวลง ไก่ตัวเล็กพริกเดียวลงใส่ผักแน่นๆเลย นี่ครับ ก็แบบ หอม อร่อยไก่บ้านตัวเล็กประมาณ4 นิ้วนี่เองตัวเล็กนิดเดียวเองมาอ่อมแบบบ้านๆนะครับใส่ต้นหอมใส่ผักชีลาวใส่ดอกกระหล่ำด้วยนะครับอันนี้ไปเอามาลวกกินต่างหากอร่อยมากครับไป โอเค เดี๋ยวเราทานข้าวกันก่อน เดี๋ยวไปไหนกันต่อ ค่อยมาติดตามกัน หมีอ้วนพากิน เรามาถึงหอโหวดแล้วหอโหวดจังหวัดร้อยเอ็ดมาถึงในเมืองเลยนะครับจากหมู่บ้านนะครับที่อำเภอธวัชบุรีมาถึงตัวเมืองร้อยเอ็ดเนี่ยประมาณ10กว่ากิโลเองแป๊บเดียวใกล้มากๆนะครับพามาเที่ยวต่อนะครับหลังจากเมื่อเช้าเราไปสวนพริกนะครับแล้วก็ไปกินแกงอ่อมไก่นะครับที่บ้านทำกับข้าวแล้วก็มาเที่ยวหอโหวดยักษ์ครับผมหอโหวดใหญ่ประจำจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับวันนี้บอกเลยว่าจะพาขึ้นไปข้างบนด้วยนะครับมันเป็นยังไงนะครับว่าวิวด้านบนเนี่ยสวยแค่ไหนมีความอลังการแค่ไหนนะครับเห็นว่ามีพระธาตุสารีริกธาตุด้วยนะแต่ไม่รู้อยู่ตรงไหนเดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกันครับไปเลย หลังจากที่เราเดินเข้ามานะครับ <laughs> เดินขึ้นบันไดประมาณ2ท่อนได้นะครับสูงๆก็มาซื้อบัตรนะครับผู้ใหญ่คนละ50 บาทครับคนชรานะครับ60 ปีบวกนะก็40 บาทครับสำหรับนักศึกษานะครับ30 บาทนะครับนะใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมซื้อบัตรครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะขึ้นไปชมข้างบนกันด้านหลังนะครับเป็นภาพ3มิติเนาะของเมืองสาเกตนครนะครับหรือว่าจังหวัดร้อยเอ็ดนะตรงกลางนะครับจะมีบึงพลานชัยด้วยนะครับตรงทางขึ้นนะครับที่เราจะขึ้นไปด้านบนกันสวยครับตรงนี้ด้านหลัง
หมีอ้วนพากิน
นะครับขึ้นมาบนหอโหวดนะชั้นที่31เดินวนได้รอบเลยครับ360องศา
300 องศา
ใครที่จะส่องกล้องนะครับ10 บาทได้ประมาณกี่นาทีเอ่ยประมาณ4นาทีได้ก็ชมวิวได้รอบเมืองร้อยเอ็ดเลยครับตรงนี้เป็นจุดศูนย์กลางของจังหวัดร้อยเอ็ดเลยทีเดียวใครที่มาเที่ยวนะครับก็แนะนำว่าให้ขึ้นมาชมที่หอโหวดครับคนละ50 บาทเอง ร้อยเอ็ดนะขึ้นชื่อนี่รูปทรงโหวตแต่ว่าที่เราขึ้นมาเนี่ยเป็นโหวดยักษ์นะครับเวลาเขาเป่าได้แบบนี้เขาจะเอาปากหน้ามันเนี้ย อย่างเงี้ยเสียงมันจะไล่ตามโน้ต ชั้นที่34ครับมาถึงแล้วทุกคนมันเป็น open air สูงมาก โอ้ลมดีมากเลยครับชั้นนี้นะครับไฮไลท์อย่างหนึ่งคือสะพานกระจกนะอันดับแรกเราต้องเปลี่ยนรองเท้าก่อนนะครับด้านหลังเปลี่ยนรองเท้าแล้วเดี๋ยวเราไปเดินตรงนู้นกันครับตรงสะพานกระจก1แผ่นรับน้ำหนักได้1ตันครับไป โอ้โหสูงมากเบสพามายืนตรงกระจกเลยครับนี่ยืนไปเลยใครใจไม่ถึงอย่าดูนะ ใครใจไม่ถึงอย่าดู <laughs> ตอนนี้เบสขึ้นมาถึงชั้น 35 แล้วนะครับก็เป็นพระบรมสารีริกธาตุนะครับด้านบนเนาะอย่างที่เคยบอกไปนะครับว่าถ้าใครขึ้นมาแล้วนะครับก็ต้องขึ้นมาให้ถึงถัดจากชั้นสกายวอล์กเนาะเมื่อกี้เนาะชั้นนี้มีแอร์ครับเย็นสบายมากนะครับแล้วก็ด้านบนประดับไปด้วย เทวดานะครับสวยครับ ด้านหลังเบสนะครับก็เป็นพระพุทธมิ่งเมืองมงคลนะครับพระประจำจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับแล้วก็เป็นจุดศูนย์กลางนะครับของจังหวัดร้อยเอ็ดเลยใครที่มาเที่ยวนะครับขอเลยว่าให้แนะนำขึ้นมาไหว้นะครับพระมิ่งเมืองมงคลนะครับผมเนาะ หลังจากที่เบสลงมาจากชั้น 35 นะครับเบสก็เดินลงบันไดมาอย่างเหนื่อยนะ <laughs> ทุกคนต้องบอกเลยว่าอย่างเหนื่อยใครที่พาคนสูงอายุมาด้วยนะครับต้องบอกเลยว่าต้องเช็คขาดีๆหรือว่าต้องประคับประคองดีเพราะว่าบันไดค่อนข้างชันนะครับแล้วก็พื้นที่จำกัดมากๆนะตอนนี้เบสอยู่ที่ชั้น 29 ครับมากินกาแฟครับกับวิวสวยๆอย่างนี้เลย บึงพลานชัยจังหวัดร้อยเอ็ดครับผมวันนี้สั่งไป2อย่างครับมีเมกาโน่นะครับกับคาปูชิโน่นะครับของคุณพ่อคุณแม่นะเบนไม่ได้สั่งครับผมวันนี้ก็มาชมวิวสวยๆเก็บวิวภาพบรรยากาศช่ำๆให้เพื่อนๆได้ชมกันครับผม หลังจากที่เมื่อตอนกลางวันนะครับเบสพาไปหอโหวดนะต้องบอกเลยว่ามันสูงมากนะครับแล้วก็เดินเหนื่อยมากเลยครับตั้งแต่ชั้น 29 จนถึงชั้น 35 นะครับนะตอนนี้ก็เย็นแล้วครับกลับมาบ้านนะครับวันนี้มีเมนูหมูกระทะนะครับหมูจุ่มนะอันนี้แม่ออกไปซื้อมานะครับก็จะเป็นแบบสำเร็จนะครับไปซื้อแบบเป็นคีบๆแบบคีบมาใส่ถุงเลยนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวเราทานกันเย็นนี้นะครับเป็นมื้อสุดท้ายนะครับที่ร้อยเอ็ดนะครับนะเก็บคลิปบรรยากาศนะครับนะตั้ง2วันนะครับนะรวมอยู่ในคลิปนี้คลิปเดียวนะครับหวังว่าเพื่อนๆน่าจะชอบนะครับเดี๋ยวไปดูคลิปกินหมูกระทะกันครับไปเลย มาเรามากินซุกี้ อร่อย ผักสดๆ
เหยียบรวงไปแล้วโอเคนะ
กิโล160อ่ะ น้ำจิ้มฟรีผักฟรีเหรอ
ค่ะ
โอ้ทำไมดีจังเลย ลูกชิ้นก็มี
ปลาหมึกก็มีหมึกก็มีทุกอย่าง
ไม่ต้องซื้อมา ทำเอง
ทุกคนทุกวันนี้นะเขามีบุฟเฟ่หมูกระทะเราแบบอยากคีบอะไรเราก็คีบเลยไงนะไปซื้ออยู่ที่อำเภอทวัดบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับคีบหมูเป็นตอนๆเบสเป็นสัตว์กินเนื้อที่กินแต่เนื้อหมู <laughs> อ้าว
เดี๋ยวหนาวคือยังสิ
ก็
ไปกำลังอัด
บรรยากาศกำลังเย็นๆครับตอนนี้
หนาวลูก
เครื่องเรียนประมาณ
หนาวหนาว
หนาว
ไม่เกิน22องศากำลังดีๆ
มันเฝ้าเหยียบน้ำไหม
ไป นี่จะบอกให้
สำหรับคลิปเที่ยวร้อยเอ็ดนะครับนะวันนี้เบสพามาที่บ้านนะครับที่จังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอทวัดบุรีนะครับก็กิจกรรมหลายอย่างมากนะครับตั้งแต่มาถึงเนาะเบสก็พาไปสวนฟักทองนะครับแล้วก็กลับมากินลาบเนื้อวัวสดๆใส่เพี้ยดีอ่อนจุโอ้โหฟินนะครับแล้วก็วันนี้พาไปหอโหวดยักษ์นะครับที่ตัวเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเป็นไฮไลท์ใหม่นะครับของมณฑลภาคอีสานนะฟินมากๆนะครับแล้วแต่ว่าเหนื่อยนะครับใครที่ขาไม่ดีนะแนะนำต้องค่อยๆไปนะครับนะเพราะว่าเดินเยอะนิดนึงนะครับแล้วเราก็ต้องเดินขึ้นไปถึงชั้น35นะครับแต่ละชั้นเนี่ยจะมีจุดเที่ยวจุดไฮไลท์ของแต่ละชั้นนะครับผมเนาะนะครับสำหรับเย็นวันนี้ก็ทานหมูกระทะนะครับแต่เป็นแบบต้มนะครับนะต้องบอกเลยว่าอร่อยครับแล้วก็รสชาติดีมากๆนะครับหอมนะแล้วก็ไม่ต้องทำเลยครับทุกวันนี้ซื้อเอาง่ายสุดนะครับนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ช่องให้เบสด้วยนะครับเดี๋ยวเบสมีคลิปอะไรดีๆนะครับพาไปเที่ยวที่ไหนอีกให้ทุกคนติดตามนะครับจะพาไปกินไปเที่ยวพาไปชมอะไรอีกเพิ่มเติมนะครับฝากกด Subscribe ที่ช่องแล้วก็กดไลค์ให้คลิปนี้ด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับพี่หมีจากช่องหมีอ้วนพากินครับผมบ๊ายบาย
หมีอ้วนพากิน
มาที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับจังอำเภอ ว่าอ้วนอวบเหมือนเบสเลยนะครับนะโยกหม่องข่างตรงท่ามันวะไปขอไม่ชิมนะให้พ่อชิม โอ้โหโคตรสูงเนี่ย